สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ติดตามข่าวในพระราชสำนักประจำวันอังคารที่ 18 เมษายน 2566 ค่ะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ส่งข้อความพระราชสารอำนวยพรไปยังประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐซิมบับเวในโอกาสวันเอกราชของสาธารณรัฐซิมบับเว วันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ส่งข้อความพระราชสารอำนวยพรไปยังประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐซิมบับเวในโอกาสวันเอกราชของสาธารณรัฐซิมบับเวซึ่งตรงกับวันที่ 18 เมษายน 2566 ความว่า พณท่านนายเอมเมอร์สัน ดัมบุตโซ อึมนางากวา ประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐซิมบับเวกรุงฮาราเรในโอกาสวันเอกราชของสาธารณรัฐซิมบับเว ข้าพเจ้าขอส่งคำอำนวยพรและความปรารถนาดีด้วยใจจริงเพื่อพลานามัยที่สมบูรณ์แข็งแรงและความสุขสวัสดีของท่านประธานาธิบดีทั้งเพื่อความร่มเย็นเป็นสุขและความเจริญรุ่งเรืองของประเทศและประชาชนชาวซิมบับเว ข้าพเจ้าเชื่อมั่นว่าประเทศไทยและสาธารณรัฐซิมบับเวจะยังคงร่วมมือกันอย่างใกล้ชิดเพื่อกระชับความสัมพันธ์และความร่วมมือให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้นเพื่อประโยชน์สุขร่วมกันของประเทศและประชาชนทั้งสองฝ่าย พระปรมาภิไธยมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว
สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงเป็นประธานการประชุมสถาบันการพยาบาลศรีสวรินทิราสภากาชาดไทย วันนี้เวลา 8:46 นาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีอุปนายิกาผู้อำนวยการสภากาชาดไทยนายกสภาสถาบันการพยาบาลศรีสวรินทิราสภากาชาดไทยเสด็จพระราชดำเนินไปยังอาคารสิรินทรานุสรณ์ 60 พรรษาสถาบันการพยาบาลศรีสวรินทิราสภากาชาดไทย ทรงเป็นประธานการประชุมสภาสถาบันการพยาบาลศรีสวรินทิราสภากาชาดไทยครั้งที่ 44 โอกาสนี้พระราชทานพระราชวโรกาสให้อธิการบดีสถาบันการพยาบาลศรีสวรินทิราสภากาชาดไทยและคณะเฝ้าทูลละอองพระบาทถวายตัวเข้าปฏิบัติหน้าที่ จากนั้นทรงเป็นประธานการประชุมสภาสถาบันครั้งที่ 44 มีระเบียบวาระพิจารณาอาทิรายงานผลการดำเนินงานของคณะกรรมการบริหารงานบุคคลสถาบันการพยาบาลศรีสวรินทิราสภากาชาดไทยประจำปี 2565 รายงานผลการดำเนินงานสภาวิชาการประจำปี 2565 และแนวทางการขับเคลื่อนของสภาวิชาการในปี 2566 ร่างบันทึกข้อตกลงความร่วมมือทางวิชาการระหว่างสถาบันการพยาบาลศรีสวรินทิราสภากาชาดไทยกับ LMU หรือ Ludwig Maximilian University สหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนี การขออนุมัติสำเร็จการศึกษาของผู้เข้าอบรมหลักสูตรการพยาบาลเฉพาะทางสาขาการพยาบาลผู้ป่วยบาดแผลออสโตมีและควบคุมการขับถ่ายไม่ได้ประจำปี 2565 และการขออนุมัติแต่งตั้งรองอธิการบดี
สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีทรงรับฟังการบรรยายแนวทางการพัฒนายาโดยใช้วิทยาการที่ทันสมัยในการตรวจสอบความปลอดภัยและออกสู่การใช้ได้เร็วขึ้นณเมืองบอสตันรัฐแมสซาชูเซตส์สหรัฐอเมริกาโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยรายงาน
วันที่ 17 เมษายน พุทธศักราช 2566 เวลา 13 นาฬิกาตามเวลาท้องถิ่นเมืองบอสตัน รัฐแมสซาชูเซตส์ ซึ่งช้ากว่าเวลาในประเทศไทย 11 ชั่วโมง ศาสตราจารย์ดร.สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี เสด็จออกณห้องจอห์นอดัมซาลอน ชั้นหนึ่งโรงแรมที่ประทับบอสตันฮาร์เบอร์ โดยมีผู้บริหารระดับสูงของสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์และสถาบันบัณฑิตศึกษาจุฬาภรณ์ ศาสตราจารย์ดร.ราม ซาซิกแซคาราน และศาสตราจารย์นายแพทย์ไมเคิล โรเซนแบร์กเฝ้ารับเสด็จ จากนั้นศาสตราจารย์ดร.สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีทรงรับฟังการบรรยายเกี่ยวกับแนวทางการพัฒนายาโดยใช้วิทยาการที่ทันสมัยในการตรวจสอบความปลอดภัยและออกสู่การใช้ได้เร็วขึ้น ซึ่งในวันนี้เป็นการบรรยายโดยผู้เชี่ยวชาญที่มีชื่อเสียงของสหรัฐอเมริกา โดยศาสตราจารย์ดร.ราม ซาซิกแซคาราน อาจารย์จากสถาบันเทคโนโลยีแมสซาชูเซตส์หรือ MIT และอดีตผู้อำนวยการฝ่ายโครงการร่วมระหว่างมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดและ MIT ด้านวิทยาศาสตร์สุขภาพและผู้ก่อตั้งบริษัทยาอีกหลายแห่งเช่น โมเมนตาฟาร์มาซูติคอน เซลลูเลียนฟาร์มาและบริษัททวิตเทอร่าฟาร์มาซูติคอน โดยเนื้อหาการบรรยายของศาสตราจารย์ดร.รามซาซิกแซคคารานสามารถสรุปได้ดังนี้ ในอดีตที่ผ่านมาก่อนการระบาดของโรคโควิด -19 กระบวนการที่จะนำยาขึ้นทะเบียนจะมีหลายขั้นตอนซึ่งต้องผ่านการศึกษาทางด้านคลินิกและใช้เวลาหลายปีมีค่าใช้จ่ายสูงแต่ในปัจจุบันวิทยาศาสตร์กำกับดูแลยา Regulatory Science มีความก้าวหน้าจึงทำให้สามารถคัดเลือกตัวชี้วัดทางชีวภาพที่แม่นยำโดยไม่ต้องอาศัยการดูจากอาการคนไข้แต่อย่างเดียว นอกจากนี้วิทยาการดังกล่าวยังสามารถนำมาใช้ในการควบคุมคุณภาพในการผลิตยาในแต่ละขั้นตอน โดยได้ยกตัวอย่างเหตุการณ์ที่มีการปนเปื้อนในการผลิตยาที่นำไปสู่การเสียชีวิตของผู้ป่วยและได้นำเทคโนโลยีที่ทันสมัยมาตรวจสอบแก้ไขได้ในเวลาสั้นเพียงประมาณ 1 เดือนก็สามารถตรวจพบสาเหตุการตายของคนไข้ได้ จากตัวอย่างนี้ทำให้องค์การอาหารและยาของสหรัฐอเมริกา
Vaccines are very difficult to study
สามารถปรับเปลี่ยนแนวทางจากรูปแบบเดิมมาอาศัยเทคโนโลยีที่ทันสมัย มารองรับในการรับมือกับวิกฤตการณ์
So at that back, the long and short of it is,
ด้านสาธารณ สุข
ability to produce antibody for a given antigen
นอกจาก นั้น วิทยาการดังกล่าวยัง
is well established both by CRI, not just from lab scale
สามารถนำมาใช้ ในการลด ระยะเวลาการพัฒนายาชีววัตถุชนิดโมโนโคลนอลแอนติบอดีที่โดย
trials.
ปกติ
So from not just the science, but getting insight
จะใช้ เวลาตั้งแต่การ พัฒนาเซลล์ต้นแบบไปจนถึงการทดสอบทางคลินิกระยะที่ 1จาก
Because
ประมาณ 2 ปี
if we could do this for COVID,
ลดลงเป็นประมาณ 4-6 เดือนเท่านั้น
the regulators are asking the question, why can't we do this for
จากนั้นศาสตราจารย์ดร.นายแพทย์ไมเคิลโรเซนแบร์กได้กล่าวถึงการพัฒนายารักษาโรคมะเร็งชื่อเพมโบลิซูแมบซึ่งเป็นนวัตกรรมยาแนวใหม่ที่มุ่งเป้าส่งเสริมระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายให้สามารถต่อสู้กับโรคมะเร็งได้ โดยในขณะที่ดำรงตำแหน่งรองประธานอาวุโสฝ่ายวิจัยของบริษัทเมิร์กได้มีส่วนผลักดันให้เกิดการเข้าถึงของยา
4 months. And the whole idea of
ที่ได้จากนวัตกรรม ก่อนการขึ้น
the way you go about doing this
ทะเบียนเพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อคนไข้อย่างทันท่วงทีตามแนวทาง
is story.
Expanded Access หรือ Compassionate Use โดยอาศัยหลักการพิจารณาถึงความเสี่ยงของผู้ป่วยที่ไม่ได้รับการรักษาเทียบกับความเสี่ยงที่เกิดจากยา นอกจากนี้ศาสตราจารย์ดร.สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารียังทรงนำทีมนักวิจัยจากสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์โดยรองศาสตราจารย์ดร.มยุรีเฟื่องทองและดร.เฉลิมชัยอาจประดิษฐ์ นำเสนอความก้าวหน้าในการวิจัยและพัฒนายาชีววัตถุคล้ายคลึงทัทรูซูแมบสำหรับการรักษาโรคมะเร็งเต้านมรวมถึงศักยภาพในด้านบุคลากรอาคารสถานที่และเครื่องมือวิจัยในการพัฒนาและตรวจสอบคุณภาพยาชีววัตถุ
It's a great honor and privilege for me to work with Her Royal Highness Princess Chulabhorn, which I've been doing so for the last 2 decades. Especially the last 5 years, to see the amount of progress that's been made at the Chulabhorn Research Institute and the network during the post-COVID-19 challenges and everything that's come out after that has been extraordinary. I'm very happy to see the progress. I'm excited to see the potential, and I truly believe that impactful work will continue to happen at the Chulabhorn Research Institute.
เนื่องจากว่าในสถานการณ์ระยะยาวเนี่ยครับการใช้ยาเนี่ยจะต้องมีการเข้าถึงมากขึ้นยา ต่างๆมีการผลิตและก็มีนวัตกรรมใหม่ๆเกิดขึ้นแต่เดิมเนี่ยราคายาก็จะมีการเมื่อนำเข้าจากต่างประเทศเนี่ยจะราคาสูงประชาชนจะเข้าถึงยากนะครับแล้วก็ในประเทศไทยเนี่ยแต่เดิมเนี่ยองค์กรที่เกี่ยวข้องในการผลิตยาเนี่ยเราไม่มีจริงจังนะครับส่วนใหญ่จะเป็นลักษณะผลิตเมื่อปลายน้ำแล้วนะครับเอามาทำเป็นผลิตภัณฑ์สำเร็จรูปนะครับแต่ไม่มีการวิจัยตั้งแต่เริ่มต้นนะครับ ตอนนี้เนี่ยเรามีสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ซึ่งทางกระทรวงสาธารณสุขเล็งเห็นถึงความสำคัญนี้นะครับก็ร่วมผลักดันแล้วก็มีหน่วยงานที่อยู่ในกำกับดูแลของกระทรวงสาธารณสุขก็คือสำนักงานคณะกรรมอาหารและยานะครับก็ให้ความร่วมมือแล้วก็ช่วยแนะนำแล้วก็เข้าไปร่วมพัฒนาทำให้เกิดการผลิตยาของสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ได้นะครับทางสถาบันเนี่ยมีการวิจัยตั้งแต่ต้นน้ำนะครับตั้งแต่การผลิตสารตั้งต้นจะไปจนถึงการผลิตจนได้อุตสาหกรรมยาและได้ผลิตภัณฑ์ยาที่สามารถจำหน่ายให้กับประชาชนได้ซึ่งอันนี้ระยะยาวจะทำให้เกิดราคายาที่ถูกลงนะครับการเข้าถึงยามากขึ้นประชาชนก็จะมีสุขภาพที่ดีขึ้นนะครับรวมทั้งเกิดความมั่นคงด้านยา
จึงนับเป็นพระกรุณาธิคุณในโอกาสที่ศาสตราจารย์ดร.สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีทรงรับฟังการบรรยายเรื่องแนวทางการพัฒนายาโดยใช้วิทยาการที่ทันสมัยในการตรวจสอบความปลอดภัยและออกสู่การใช้ได้เร็วขึ้นในครั้งนี้ จะนำไปสู่การเข้าถึงยาที่มีคุณภาพของประชาชนชาวไทยสมดังพระปณิธาน โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยรายงานจากเมืองบอสตันรัฐแมสซาชูเซตส์สหรัฐอเมริ
Vaccines are very difficult to study and approve.
กา
It's taken 50 years.
จบข่าวในพระราชสำนักแล้วนะคะ วันนี้คุณปิยณีเทียมอัมพรและดิฉันธนสรอมตยกุลลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ